สวัสดีค่ะเด็กๆ
ส วัสดีครับคุณครูแก้ว
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้คุณครูกวางมาพร้อมกับอะไรนะ
กล่องวิ
กล่องนี้
สี เศษ
กล่องวิเศษ เอ๊ะวันนี้ในกล่องวิเศษของเรามีอะไรนะ ถ้าจะเปิดกล่องทำไงคะ
ขอ
อ่ะขออาจุมมงคอให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะลูก เปิดแล้วเนาะ จืดครูจะหยิบขึ้นมาหยิบอะไรมาก่อนดีนะ
เทียน
นี่
แม่
มีสารมีผงขาวๆอยู่อ่ะเด็กๆรู้ไหมเป็นอะไร
จุดเทียน
แม่
ครูเอาขวดขึ้นมา
ขวดกระเบื้อง
น้ำมะนาว
ขวด
ช้อน แล้วอันนี้เรียกว่า
ช้อนที่หลอดหยด
หลอดหยดเก่งมาก แล้วก็มี
ลูกโป่ง
ลูกโป่งใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างสุดท้าย
มีสองอัน
อันนี้เขาเรียกว่า
ที่เทน้ำ
ที่เติมน้ำมัน
ที่เติมน้ำเขาเรียกว่ากรวยลูกไหนพูดสิคะ
กล้วย
เว้ย
กรวยอ่ะ
กล้วย
เลิศ
มีรอเรือด้วยกรวยนะคะคุณครูก็จะเทแล้วนะ ทีนี้คุณครูจะเอาผงสีขาวอันเนี้ย
จับให้ค่ะ
ใส่ลงไปอ้ายช่วยจับเหรอคะลูกอาจจับนะคะอาจจับอ่ะ
ขอช่วยจับ
ไม่จับแก้วค่ะ
ครูจะใส่ลงไปละ
อ๋อมันมีฟองเต็มได้ไง
พอหรือยัง
พอแล้วครับใส่ลงไปสามช้อนอ่ะเคาะนิดนึง
เก่งทำไมมีฟองไม่ใช่มะนาว
เคาะนิดนึงหลังจากนั้นคุณครูจะเอาน้ำมะนาวเนี่ยใส่ลงไปในขวดเอ๊ะจะใส่ยังไงดีนะ
ไฟหลอดหยุด
อ่ะทีนี้ใครอยากช่วยคุณครูมั่งเนี่ยโอ้ยกกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวป๋อช่วยคุณครูนะ
ปอ จด
บีบน้ำอย่าเพิ่งนะลูกอ่ะจุมงช่วยคุณครูจับขวดไว้ป๋อบีบอย่าเพิ่งบีบนะลูกอ่ะบีบเดี๋ยวคุณครูจะรีบเอาลูกโป่งเนี่ยครอบที่ปากขวดเลยอ่ะพร้อมไหมลูกอ่ะเพื่อนๆช่วยกันสังเกตนะอ่ะบีบเลยค่ะ อ่ะออกมาเลยครับ อืมเกิดอะไรขึ้นไปนะครับ
ได้แล้ว
อ่าเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ
ลอยขึ้น
ลูกโป่งมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมอ่ะพองได้ยังไงพองเกิดจาก ที่เราหยดน้ำมะนาวลงไปแล้วเกิดไปโดนกับสารเกิดแก๊สของที่มันเยอะขึ้นเป็นไง มันไม่มันพอมันไม่พออยู่ใช่ไหมมันก็เลยขึ้นไปอยู่ในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งพองขึ้น ต่อไปคุณครูลืมหนึ่งอย่างก็คือ
แก้ว
แก้ว
แก้วกระเบื้อง
แก้วกระเบื้องโอ้หนูรู้ได้ไงว่าเป็นแก้วกระเบื้องลูก
เพีย เพราะมัน
แตก
เดี๋ยวมันแตกได้ใช่ไหมคะอ่ะแก้วกระเบื้องมันแตกนะ
เป็นเหล็ก อ้าวเป็นเหล็ก
ทีนี้คุณครูจะจุดไฟ
จุดไฟได้
จุดไฟเด็กๆทำเองได้ไหมคะ
ไม่
ไม่
ไม่ได้
ได้
ได้
เพราะมันอันตราย
ต้องให้ผู้ชายด้วย
อ่าต้องให้ผู้ใหญ่ทำทางครูต้องใช้ ใช้เทียนอีกอันนึงต่อ
ใจหมดเลย
ตกใจเหรอลูกโอ้คุณครูโทษทีนะอ่ะ ครูจุดไฟเนาะ ทีนี้เด็กๆอย่าหายใจแรงนะ
โอเค
เดี๋ยวเทียนคุณครูดับ ทีนี้ คุณครูก็ขาดอีกหนึ่งอย่าง เด็กๆต้องตั้งใจดูนะครูถามหน่อยว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเอาลูกโป่งครอบเนี่ย ลูกโป่งพองเนี่ย เด็กๆคิดว่าลูกโป่งพองได้ยังไง
เพราะมันมีลม
มันมีลมใช่ไหมพอเมื่อกี้เรา
ลมมาจากข้างใน
ใช่ลมมาจากข้างในมีฟองใช่ลูก
มีฟองด้วย ฟองฟองขึ้นไป
อ่าฟองใช่ฟองขึ้นไปเป็นไง
ขึ้นไป
พอฟองเยอะๆอากาศเยอะๆเป็นไงลูก
เราจุดไฟ
มันอยู่ในขวดไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็เลย
ขึ้นไปในลูกโป่ง
ต้องขึ้นมาอยู่ลูกโป่งน่ะถูกต้อง ทีนี้คุณครูเอา
เราจุดไฟ
ฟองหรือลมที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ยที่อยู่ในลูกโป่งนะครูจะเอาใส่ลงไปใน
มัน
แก้วใบนี้
แล้วก็เป็น
แล้วคุณครูรีบปิดฝา ทีนี้อากาศที่อยู่ในลูกโป่งเมื่อกี้เข้ามาอยู่ในนี้ละ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูจะเอาอากาศในนี้นะ เทลงไปในแก้ว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ดับ
ทำไมถึงดับอะคะ
เพราะมันมีลม
มีลมหรอ
มีอากาศมันไม่มีอากาศมันก็เลยปุ๊บ
อ๋อ เด็กบอกว่าไม่มีอากาศมันเลยพรึบดับไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ตั้งใจดูนะลูก หนึ่ง สอง สาม ฮ่าเห็นไหม เกิดอะไรขึ้นลูก
ดับ
ไฟดับเลยใช่ไหมคะ ไฟดับได้ยังไงคะ ไฟดับเกิดจากแก๊สเนี่ยมันหนัก มันไหลลงไปจากกระบอกลงไปในแก้วใช่ไหมคะ แล้วก็ ทำให้ไฟดับเนื่องจากออกซิเจนมันหายออกมาหมด ทีนี้คุณครูก็มีอีกกิจกรรมหนึ่ง แต่คุณครูก็ต้องใช้เทียนถ้วยเหมือนเดิมนะคะลูกอ่ะแล้วคุณครูก็จะเอาเทียนถ้วยนะลูก อันเนี้ยเมื่อกี้ ใส่ลงไปในขวดนี้แทน แล้วทำยังไงอีกดีเนาะ
จุดไฟ
จุดไฟก่อนจุดไฟคุณครูจะเอา
ไฟก็เอา
นี่ผงของเราเมื่อกี้ ใส่ลงไป ไปข้างๆนะเห็นไหมทีนี้คุณครูก็จะ
ทำไมคุณครูไม่ เอากระดาษ
จุด
ไฟ
จุดไฟอืมจุดไฟแน่นอนและมีเทียนต้องจุดไฟ
มันจะตื่น
อีฝาปิดเลยครับ
อ่า
ครับเหมือนตอนคืนจุดไฟ
อ่า
ฝาปิดเลยครับทำไมของใหญ่จังเลย
จุดไฟ อ่าตอนนี้เราไม่เอาฝาปิดลูก เราจะเอาน้ำมะนาวเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย บีบลงไปเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้น
จม
จมเหรอคะไฟดับเหรอทำไมหนูคิดว่าไฟดับอะลูก
ดับ ดับ เพราะมันจะไปโดนผงแล้วมันก็ดับเพิ่ม
อ๋อมันจะไปโดนผงแล้วมันก็จะฟูบขึ้นมาเลยใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวลองดูซิ
ดับผง
แล้วมันก็เลยดับใช่ไหมอ่ะคุณครูจะลองแล้วนะ เออเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม เห็นไฟดับไหมลูกดับใช่ไหมคะแต่เป็นไงคุณครูบีบน้ำมะนาวเป็นไงไม่ได้โดนเลยนะคุณครูบีบลงไปที่ผงสีขาวๆเห็นไหมคะลูกพอคุณครูบีบไปเกิดอะไรขึ้นฟองใช่ไหมฟองมันฟูขึ้นมา
ฟองมันมันเฉยเลย
ใช่ฟองมันเป็นฟองแก๊สลูกมันไปโดนทำให้ไฟดับไฟดับเกิดจากที่คุณครูหยดน้ำมะนาวลงไปในนี้เกิดเป็นอะไรขึ้นมาคะเกิดเป็นฟองฟูขึ้นมามันทำให้ไฟดับนะ เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบแต่กิจกรรมนี้เป็นไงลูกเอาไปทำเองไม่ได้นะต้องมีผู้ใหญ่ทำเพราะว่ามีอะไรคะมีไฟแช็กนะ เด็กๆชอบไหม
ชอบ
ชอบอ่าแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวคุณครูไว้ทำให้ใหม่ดูครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้วทำยังไงดีลูก
สวัสดีค่ะคุณครูกวาง
สวัสดีค่ะ
เนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หนักกว่าอากาศ เราจึงสามารถเทแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกับการเทน้ำลงบนเปลวเทียนทำให้ไฟดับ